เลาะตลาดกัน เตรียมหาหมดละแล้วไปซื้อพูดเอา ร้อนสั้นๆเนี่ยวุ่นวายจักเล็กน้อย
ของบ้านนาเนี่ยแหละ น้อยนะ
ไปซื้อน้ำเหล้าแล้วก็แล้วละร้อนนึง อ๋อโอเคไปเลาะนี่ ว่าเยอะ เอาที่มาคุด เยอะแยะอาหาร มะกอกมะกล้วยมีหมด โอ้จีล้อ จิงหรีดจีล้อ คุดอาบริการ อืมเนี่ยโดยค่ะเนี่ยโดย ร้อยหนึ่งหกสิบพัน อืมสามสิบโตห้าห้าสิบแม่นบ่สามสิบโตห้าสิบ สามสิบโตห้าสิบพัน เอาไปแล้วตัวหนึ่ง เลาะเบิ่งก่อนเอซี เอาคลิปสั้นๆเนาะรอบนี้